Fud Fid Fo Fi
สวัสดีค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เรากลับมาเจอกันกับรายการ Fud Fid Fo Fi เรายังอยู่กันที่ Funarium สุขุมวิท ยี่สิบหก นะคะ เป็นสนามเด็กเล่นในร่มที่ใหญ่ที่สุดใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเลยละค่ะ แล้วใกล้จะถึงวันครูกันแล้ว จริง ๆ แล้วเนี่ยนอกจากคุณครูที่สอนเราแล้วเนี่ยนะคะ ต้องอย่าลืมคุณครูคนแรกในชีวิตของเรานั่นก็คือ คุณพ่อคุณแม่กันนะนะคะ เพราะว่าที่เราจะมีการพัฒนาหรือว่ามีเรื่องของเอมการพูดเกิดขึ้นเนี่ยการเดินการวิ่งได้เนี่ยก็ล้วนแล้วเนี่ยจะเริ่มต้นมาจากที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรามานะคะเอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเราจะมาดูสำนวนกันบ้างค่ะ ถ้าได้ยินใครพูดถึง salad days จริงๆแล้วความหมายของ salad days เนี่ยก็คือจะเป็นช่วงเวลาในวัยเด็กหรือว่าในวัยเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะ ซึ่งเป็นวัยที่ใสซื่อไม่ประสีประสาอะไรค่ะ ซึ่งสำนวนนี้เนี่ยนะคะจะมีที่มาจากวรรณคดีเรื่องของแอนโทนีและคลีโอพัทรานะคะของวิลเลียมเชคสเปียร์ค่ะ ซึ่งในตอนท้ายเนี่ยพระนางคลีโอพัทราเนี่ยรำพึงรำพันถึงวันวานอันเยาว์วัยนะคะของพระองค์ โดยใช้คำว่า salad days salad days ที่เปรียบเทียบนะคะหรือว่ามีความหมายเนี่ยว่ามันมีความเขียวสดของพืชผักใบไม้ เหมือนความเป็นหนุ่มเป็นสาวนั่นเองละค่ะ It was silly, Jim said of his salad days in high school. จิมบอกว่าช่วงวัยเด็กเนี่ยสมัยที่เขากำลังเรียนมัธยมปลายอยู่เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขาทำอะไรไร้สาระตลก โอ้โห เฮฮาตลอดเลย ไม่ค่อยประสีประสาสักเท่าไหร่ค่ะ เกล็ดความรู้นะคะสำหรับอาเซียนวันนี้มาดูการละเล่นพื้นบ้านกันต่อของเด็กๆสิงคโปร์ค่ะ เรียกกันว่าโยนหิน โยนหินเขาใช้คำว่า five stones five stones ซึ่งเล่นกันได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กผู้หญิงเนี่ยจะนิยมเล่นกันมากกว่าค่ะ โดยจะนำเอาข้าวสารนะคะ หรือว่าจะเป็นทรายยัดลงไปในก้อนผ้า รูปสามเหลี่ยม ขนาดแบบว่าเล็กที่เราสามารถหยิบได้นะคะ ทั้งหมดจำนวน ห้า ก้อน โดยผู้เล่นเนี่ยต้องโยน แล้วก็รับหินก็คล้ายๆกันกับการเล่นหมากเก็บของไทยเราเนี่ยแหละค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ Fud Fid Fo Fi แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ได้เลย ทางช่อง เก้า M C O T เอช ดี และ Modern ไนน์ ที วี ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.